วันนี้มาแบบแนวหนาวนิดนึง หนาวขนาดนี้หนาวขนาดนี้ ฟันออกปากเลยทีเดียวเลยช่วงนี้เหรอหนาวจนฟันออกปาก <laughs> หนาวจนฟันออกปากไปแล้ว อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีนักเรียนตามศูนย์การเรียนนะครับตะกร้อวิทยาลัยเครือข่ายตรงนี้ช่วงประเทศเลยนะครับผม หนาวแบบฟันออกปาก <laughs> อ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับสามารถส่งสัญญาณกันมาได้นะครับผ่านทางระบบสกายของเรานะครับ โอ้โห น้ำลายเต็มเลย <laughs> อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับอ่ะสวัสดีนะครับแหมพูดผิดพูดถูกน้ำลายมันเยิ้มลงมาเลยนะ สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชาการบัญชีเบื้องต้นนะครับดูแลโดยอาจารย์เรืองชัยพระบุญหรือจาริชาตินะครับพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับในทุกๆวันจันทร์นะครับวันพุธแล้วก็วันพฤหัสจ้า พี่เส้นจันทร์นะครับนี่วันนี้พี่เส้นจันทร์ก็มานะครับกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เส้นจันทร์เมื่อเช้าพี่เส้นจันทร์ทานอะไรมาหรือเปล่าครับเล่าให้ฟังหน่อยพี่เส้นจันทร์ เมื่อเช้าทานอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟังหน่อย อ่าฮะ เนี่ยเวลาคุยพี่เส้นจันทร์ต้องคุยเบาๆนะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบ เรียนดีมีมารยาท นะครับเขาเป็นคนมารยาทดีนะครับเขาจะไม่ได้แบบว่าพูดจาเสียงดังนะครับ ฮะอะไรนะ อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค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  พี่เส้นจันทร์บอกว่าอ่านสกายด้วยสกายขึ้นมาเต็มเลยนะครับวันนี้อาจารย์กับพี่เส้นจันทร์นะครับก็ เขาเรียกว่าก็มาเจอพวกเราช่วงเช้าแล้วก็มีเรื่องที่เราจะมาคุยกับพวกเรานะครับสำหรับการเรียนของพวกเราตอนนี้เนี่ยการเรียนของพวกเราเนี่ยมันถึงจุดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนที่มีความสำคัญแบบมากๆมากๆมากๆเลยนะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลย นะครับถ้าเป็นทิชาก็เป็นช่วงของจุดของการกระโดดลงแม่น้ำมาลง เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของ ชีวิตเลยนะครับนั่นก็คือว่า เราเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นของการบันทึกบัญชีแต่ก่อนที่เราจะบันทึกได้อะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะบันทึกอะไรนะครับซึ่งการที่เราจะรู้ว่าเราจะบันทึกอะไรเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สอนพวกเราไปนั่นก็คือเรื่องของรายการค้านะครับรายการค้าคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วส่งผลกระทบกับกิจการนะครับอ่ะไอ้คำว่าส่งผลกระทบกับกิจการเนี่ยคือมันส่งผลกระทบกับอะไรลูกจำได้หรือเปล่า สวัสดีไม่ใช่ว่าส่งแล้วคือส่งต้นคาบแบบ AI คือเหมือนอาจารย์ทักไปแล้ว AI ตอบอะนึกออกไหมคือเหมือนเวลาเรากด Facebook ที่มันเป็นโฆษณาแล้วมันมีแบบ เราเผลอไปกดดูโฆษณาปุ๊บแล้วมันก็จะมีเด้งแบบอัตโนมัติอะสวัสดีคุณแล้วก็มันก็บอกชื่อเฟซเราใช่ไหมนะครับมีอะไรให้ช่วยไหมแล้วก็ขึ้นมาเลยแบบ ประมาณแบบนั้น อันนี้คือคนจริงใช่ไหมลูกเนี่ย ที่พิมพ์คุยกับครูเนี่ยอันนี้คือคนจริงใช่ไหม <laughs> สกายมีระบบ AI ไหม AI แบบตั้งเวลาไว้เลยนะ 8:02 แล้วเด้งขึ้นมาสวัสดีอาจารย์เลยนะแล้วก็หายไปเลย2 <laughs> นาที2 นาทีแรกแล้วหายไป <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้คนจริงใช่ไหม อ๋อคนจริงแต่ไม่มีร่าง <laughs> อ๋อมีแต่กายหยาบกายละเอียด มีแต่วิญญาณนะครับสวัสดีสุราษฎร์ครับผม อ่ะมาแล้วนะครับผมโอเค เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าอะไรลูก อ๋ออาจารย์จะบอกพวกเราว่า <laughs> ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องของการ เขาเรียกว่าการ อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทำการบันทึกบัญชีแล้วแต่การที่เราจะบันทึกบัญชีได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราเอาอะไรมาบันทึกนึกออกไหม อยู่ดีๆไม่ใช่ว่าเราจะบันทึกทุกเรื่องทุกราวทุกข่าวสารบ้านเมืองลงไปนะครับในสมุดบัญชีก็ไม่ได้ นะครับเราเนี่ยจะบันทึกเฉพาะเหตุการณ์นะครับที่ส่งผลกระทบกับกิจการไอ้คำว่าส่งผลกระทบอะส่งผลกระทบต่ออะไรโลกมีอยู่3อย่าง นะเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบกับกิจการเนี่ยมีอยู่3อย่าง นะครับอันที่1คือ ขึ้นต้นด้วยสอ สระอิน <laughs> มีสระอินไหม สออีสิสินอสิน ตัวแรกครับเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบกิจการตัวที่1คือสินทรัพย์ถูกต้องนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับมันอาจจะทำให้สินทรัพย์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับอันที่สอง เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วทำให้ขึ้นต้นด้วยหอ หอยแครงลวกเก่งมากโลก ส่งผลให้หอยแครงลวกของเราจะบ้าเหรอ <laughs> ไม่ใช่หอยแครงลวก1สินทรัพย์2หนี้สินนะครับ1สินทรัพย์2หนี้สินเห็นไหมเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วอาจจะทำให้หนี้สินของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงคำว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ อาจจะทำให้หนี้สินของเราเพิ่มก็ได้อาจจะทำให้หนี้สินของเราลดก็ได้เนี่ยคือลักษณะของการเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอันที่3ครับ สิ่งเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้ไอ้นี่เปลี่ยนแปลงไปด้วยคือ ขึ้นต้นด้วยทอทหารโลก ทุเรียนเก่งมากครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วทำให้ทุเรียนของเราเปลี่ยน <laughs> ไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วทำให้ทุนของเราเปลี่ยนนะครับซึ่งการเปลี่ยนของทุนของเรานั้นสงขลาครับมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับคือเปลี่ยนแบบเพิ่มขึ้นก็ได้หรือเปลี่ยนแบบลดลงก็ได้นึกออกไหมนะครับดังนั้นครับ เวลาที่เราเนี่ยอ่านรายการค้าปุ๊บเนี่ย ถ้ารายการค้านั้นมันส่งผลกระทบเมื่อใดเราจะบันทึกบัญชี แต่พวกเราดีๆนะแต่การเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นจะต้องยึดหลักของระบบบัญชีคู่ด้วยคือเมื่อสิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนั้นหมดหรือไม่มีสิ่งนั้นก็จะมีหรือหมดไปด้วย นะครับอันนี้คือลักษณะของระบบบัญชีคู่ก็คือมันสามารถอ้างอิงได้ว่าไอ้บัญชีที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและบัญชีที่มันอาจจะลดลงอ่ะลดลงเพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ไปกู้เงินธนาคารแล้วกันไปกู้เงินจากธนาคารอยู่ดีๆเราไปกู้เงินจากธนาคารเราก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นเงินตัวนี้เพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะเราไปกู้ธนาคารดังนั้นเจ้าหนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมมันจะสามารถอ้างอิงได้ว่าไอ้เงินที่มันเพิ่มอ่ะเพิ่มเพราะอะไร ไอ้หนี้ที่มันเพิ่มอ่ะเพิ่มเพราะอะไรนะครับอันนี้แหละคือความมหัศจรรย์ของระบบบัญชีนะครับคือถ้าเราเข้าใจแล้วเราบันทึกแล้วแล้วเวลาเราอ่านค่ามันได้เนี่ยนะครับเราก็จะรู้ความเป็นมาเป็นไป ของเหตุการณ์ของแต่ละธุรกิจนะครับดังนั้นเวลาที่เขาจะสืบหาว่า เกิดความผิดพลาดตรงไหนในระบบบัญชีเขาก็จะดูจากตรงนี้แหละนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยเป็นสำคัญนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้